อ่ะสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโตดเซโน Channel พี่น้อง วันนี้บ่าวโตดจะพา เอฟ ซี ทุกคนมา หาหน่อไม้อยู่บ้านพ่อใหญ่พงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาน้องพรเพิ่นไปหาหน่อไม้พี่น้องครับบ่ได้มาหาหน่อไม้โดนเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องบรรยากาศทางบ้านเพิ่นเนาะ บ้านพ่อใหญ่พง น้องพรเฮาไป นะสบายดี เอฟ ซี เนี่ยเร็วมาสบายดีป้าป้า
สวัสดีลูกป้านา
ไปซ้ายมือนี่เอาไปหายังกันมือนี่ เดี๋ยวพาไปหาหน่อไม้เดี๋ยวพี่น้อง วางได้ละมีหน่อไม้เนี่ยละ
ดอก
หืม
ดอก
เลาะบังก่อนบ่ มีอยู่บ่คนมาหาอยู่บ่
ทางเขาลงหลุม
เขตนี้พ้นบ่ได้ตกบ่ล่ะ
ตกอยู่
เฮ็ดบ่ออกบ่สั่น
ป้าโตนะ
เฮ็ดบ่ออกบ่ เฮ็ดมีบ่เฮ็ด
จักบู
พี่น้อง น้องพรพาไปหาเลยพี่น้องมือ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเลาะมึง ด้านในเลย
ร้อน ร้อนดินแดง
โอ้ร้องเพลงอีกวะ ร้องเพลงยัง หอยท้าอ้ายนะแม่ไปไปแท้ อ๋อพี่น้อง
เห็นน้องไม้แล้ว
ใช้หน่อไม้ครับ
ขุดเอา
อืม
จะขุดเด้อ
มาอาสิคุณมามาถือกล้องให้อ้ายเด้เด้เด้อ้ายเห็นแล้ว มาถือกล้องให้อ้ายมา อ่ะ ถือให้แน่ เดี๋ยวอ้ายเห็นเอง โอ้มีลายหน่อเนาะล่ะเนาะ
โดย
พูดเลิกบ่ล่ะ เลิกเติบเลยเนาะ
หดเงามันเหรอ
อืมเหงามัน เหลือเหงามัน ปาดพี่น้องหน่อไม้พี่น้อง มาฟอนจับกล้องอ้ายเด้อ
โดย
ปาดโตมีสามสี่หน่อพุ่นละแม่นบ่
โดย
เด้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  มือได้เข้าโรงเรียนน่ะ
แล้วหน้าแหละ
เร็วนะ
เขาแล้วหน้าพูด
โอ้ข้างในก็มีเลย
บ่าวกระตูดเอาบ่ได้ บ่าวภาพเอาบ่ได้
อยู่เลิกแล้วล่ะเนาะ
โดย
โอ้ยเสียมเจ้าหลาเลย
ข้อยก็ว่าสิซื้อใหม่อยู่เสีย
เดี๋ยวมันหนาอายมากเฉยๆเด้อ
ฮักก็เลยแหละ
หักลงเนาะ
มันมันมีแก่นมันเด้
นี่
มีดจะไปถือ
บอก พี่น้องหน่อไม้พี่น้อง เหลืออีกหน่อหนึ่งมีจังหน่อละ เด็กหน่อนี่ก็มีเนาะ
ชัดสิเนาะเด้นี่ข้างนี่ก้อนน้อยๆนี่
ฮะ
นี่
นี่หน่อนะก็มีปากกันยาว หรือว่าหักเอาเลยล่ะ
ฮักกระโลด
อ๋อมีลายเลยเนาะ
โอ้ยหมดใจเต็มหมดแล้ว
หักเอาใส่ก่อนได้จัง ดีๆพี่น้อง โอ้ลายนี่ คือลายเลยล่ะ เฮ้ยพี่น้องมีแต่หน่อไม้พี่น้องเลย
ยังอยู่รถปิด
เดี๋ยวพี่น้องหน่อไม้พี่น้อง ฮาโต
เอายังเอามันเอาแต่ปลายมัน
ปลายมันบ่ เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้ยังอันนี้ยาวเลย เบิ่งพี่น้องมีแต่หน่อไม้
เออเออโอ้ย สายคอขาดได้
เห็นบ่ละ พี่หน่อนี้เอาได้บ่ละ เห็นบ่
สูง
นี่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 
เห็นแล้วนะสูง
นี่นี่หน่อนี่ เห็นบ่ เอาเห็ดผมดู ให้น้องพรสอยหาเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอาหัวชุบเขาแล้วแหละ หัวชุบเขาแล้วก็หักเลย
อืม
มาเรียบร้อย
ได้บ่ละ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
หมด
เบิ่งอ้ายเบิ่งนี่ยังบ่มีไผมาหาเนาะล่ะเนาะ อ๋อพี่น้อง กอเดียวเกือบ ไป ไปวางใหม่พี่น้องมืดเลยไป กอเดียวเกือบพ่อแข็งพี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อ โกบ่ อ๋อพลานหินพี่น้องเลย มีบังละเขี่ยบังดู
อ๋อเลย
กอหน่อไม้พี่น้อง
รับก่อนนะ
ฮะ
นี่
เอาหักเอาก่อนเนาะ เห็นเลยอย่าเพิ่มซับด้วยล่ะให้พี่พี่ เอฟ ซี เป็นเบิ่ง
บ่ได้
หักบ่ได้ได้กระตูดมันทางหน้านะ
เห็นแล้ว
เห็นบ่ล่ะ อ๋อหาเก่งด้วยพี่น้องน้องพร
นี่ลงไปแล้ว
โอ้หาเก่งเว้ย เดี๋ยวให้ติ๊บดอกละ <laughs> ไปซื้อกินเด้อ เอาเอาอันหน่อยนี่เลยเบิ้งอ่ายครับเอา อ๋อโธ่เขาบ่ฮู้ว่าหน่อไม้ออกเนาะล่ะเนาะ เขาบ่มาหาปกตินี่โอ้ยหมดทีบเลยพี่น้องเขามาหานี่ อ้าพี่น้องหน่อนี่พี่น้อง อ๋อพี่น้องหน่อนี่พี่น้อง
เอา เรากระโดด
หืม
นี่
อ๋อหน่อนี้เลิกกันเลย
หมดลาย หมด เห็นลายอยู่ว่าเดียวนี่
หน่อเดียวแล้ว
เอาหดเงามันพู โอ้ยพอแล้วเอายังเงามัน
มันเกิดใหม่เนาะ
อืม
ป้าพี่น้องน้องพร <laughs> เดี๋ยวไปเลยจังสีเมื่อสอบมาเด้อพี่น้อง
อ้าวไปเชียมแล้ว
หืม
เชียมไปแล้ว
เตรียมไปเลย เพิ่งพี่น้อง ผมมีใครมาหา โอ้หาดำสีหาโกสิเต็มกระเป๋าเลยเนาะ
แล้วก็พูดเลย
เจออีกแล้วพี่น้อง
ทำไมบง
น้ำมันยังไรนี่
นี่นี่ ถ่ายเอาก่อน
อ๋อพี่น้อง
ทางในนะก็แม่น
นั่นบ่หน่อไม้พี่น้อง
นี่
นี่แม่นมาเลยเนาะ เขาบ่ให้บ่ล่ะขุดไปแล้วเขา
ที่ให้ยัง
เขาว่าของเขาได้ตายได้ไปนี่
หนูไม่อยู่ในห่วยในห้อง
แม่นเลยเนาะ
มีไปให้ เขาเขาเขาจะมาปลูก เขาบริปลูกเขาก็มาหากินคือกัน
อืม พี่น้องหน่อไม้ อ๋อละตัวนี้ให้ไงล่ะเอ้ยเจ้าบ่เห็น
เห็นบ่เรา
นี่เด้ๆมันอยู่ในในนี่
นี่ดูดิเห็นแล้วนี่ นี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เบิ่งก่อนไอ้เบิ่งก่อนเนี่ยหนอนนี่มันเป็นหนอนอะไร
ข่อยเห็นก่อน
หรือมันเป็นกระตูดมันกระตูดเนาะนี่
ข่อยเห็นแล้วอ่ะภาพเอ้ย อย่าบอกข่อยบ่เห็น
บ่ตูด บ่จื้อมันซื้ออ้ายบ่นี่
จื่อ
นี่พี่น้อง หน่อไม้
บอกพระข่อย
บ่ตูดบ่ภาพอยู่เฮือนพุ่น
บอกพระมากระโดด
อืม
บุปะบอกขาดเลยเด้อ
ไอ้ซื้อเบากระโตดได้ จื้อซื้อไอ้จำปะนี่ เบิ่งพี่น้องมาเอาต้นนี้ต่อ หน่อนี้แห้งใหญ่พี่น้องเลย ใช่ละเสียงเบิ่ง อ๋อมันขึ้นใหม่ลายเนาะ
เลย สองโน่บ่ โอเค
อืม พี่น้อง
ได้ได้ยอด ฮัก
เลิกเลยเนาะล่ะตัวนี้เนาะ
ฮัก จับเลย
เลิกเลยเนาะ
จับเลย
ตับเลยเนาะ
จับเลย
อืม
เออ
อืมอ่ะ ไอเอฟซีเป็นเบิ่งเนี่ยป้าดพี่น้องหน่อย เลิกอะไรพี่น้อง
มามาเชื่อมเห็นหรอ
เอาน้องพรจัดมึงดู
อืม
อ๋อพี่น้องหน่อไม้ <laughs> มันก็มาเกิดลายแต่เนาะโอ้ใครแต่มาก่อนเนาะล่ะเนาะไอายมาก่อนในเบิ่งนี่เนาะ ถ้าไอายผมมาก่อนโอ้บ่ทันแล้วไอายเบิ่งนี่ เดี๋ยวจะไปแบ่งทุกคนเลยพี่น้องเมื่อบัดเมื่อ ได้ปะ ป้าเล็ดแท้ เบิ่งคือต่ำๆเลยพี่น้อง โอ้หน่อไม้
ตีหัว
หน่อไม้พ่นพี่น้องเอ้ย
ให้มันละเอียดเลย
ขุดเขี่ยบางด้วยล่ะมันเถื่อมันโปรออกมาดินมันสูง เสียมกับบัวเขาพี่น้องเดี๋ยวมือหน้ามาจังสิเสื่อยเพิ่น มันพามาลุยพี่น้องเอ้ย
นี่น้องน้องไม่กัน น้องไม่นี่ไม่ได้ ท้องน้อง
ใส่ ใช่ละซับมึงดู
นี่มันกิน เอ้า
อืม ตัวถือธงนั่นคือกล้องพี่น้องเลย เลยบ่ได้ อยู่ในเนินมันเลยยังซอยเป็นคุด อ่ะเอามาพี่เดี๋ยวละเดี๋ยวเอาไปทางไหนก่อน อืม ป้าพี่น้องนอนนี่แห้งไง กระตูดมันบ่ได้นี่
โน่มัน
หนอบ่ซับลงพื้นบ่ได้ค่ะ จับกล้องง่ายมาซะ ได้บ่ เกิดอยู่ต้นน้ำพี่น้อง
ตัวเตย
เตยบ่นี่
อืม
ได้บ่เบิ่งอ้ายสิจับ ป้าดพี่น้องมีแต่หน่อไม้มื้อนี้ เจออีกแล้วพี่น้องเลย
เท้านี่ว่าก็ต้องบ่พลาด กระโดด
บ่าวโตด
นี่ ไป
อ๋อพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้องเลย หน่อไม้พี่น้อง สดสด
เอาเอาเมื่อกับแกงเอาแกง
เอาน้องพร เสียม
ครับนะแม่
ครับเลยเด้
เจ๊
อ้าวเจ้าซับด้วยเจ้าฮะ
ครับแม่เจ้า
เจออีกแล้วพี่น้องหน่อไม้พี่น้อง อ๋อโธ่
หน่อยหลายเยอะแยะ
ไม่หลาย หลายเลยพี่น้องเลย เต็มกระเป๋าเลย
ยังพันเต็ม
หาก็ได้ครึ่งหนึ่ง
ไปอีกพันสี่สิบต่อ
ไปอีกเนาะ โอ้พี่น้องมีแต่กอหน่อไม้
เป็นสวยเลย
พี่น้อง หน่อไม้พี่น้องใหญ่หนึ่ง ว้า นี่เดี๋ยวหน่อวักใหญ่เด้เดี๋ยวอีกหน่อหนึ่ง มีแต่หน่อไม้พี่น้องมือนี่
ไป ลงบา
พรเจออีกแล้วพี่น้อง พี่น้องพี่น้ำ
จะมา
หน่อใหญ่เติบด้วยฮะป้าตุ๊
ดูอ่ะ
พี่น้อง
เอ๊ะ
ได้เวละเจ็บบ่ น้ำปักมือเป็นพี่น้อง ระวังเด้อล่ะเด้อ น้องพรเอามืดหักเลยพี่น้อง
มันสิบ่เกิดแล้ว
บ่เกิดเลยเนาะบัดนี้
น้ำปักมือแห้งจับนักเลย
เจออีกเลยพี่น้องเลย หน่อบักใหญ่
โอ้นี่ถ่ายต่อเลยเด้อ
อืมอืม
ซับตัวนั้นแหละถ่ายต่อเลยเจ้า ต่อซับอีกเลย นี่พี่น้องเอาไหม
ได้เวละ
ไปแล้ว พี่
อ่ะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องว่าสิได้ลายสำไรเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปหาผู้อีก
ถ่ายเอาเลยเรื่องเอาไว้ที่แบบนี้เลย
ถ่ายอีกบ่เอา ถ่ายไปเลยน้องพรน่ะ
หน่อไม้ ว่ายเสียวแต่คอล่ะ
เจอบ่ หืม
นี่
เจออีกเลยพี่น้องเอ้ย ป้าหลายหน่อเลย มามาน้องพร ป้า <laughs> สี่กระโดดอยู่ทางผมพี่น้อง เห็นอีกแล้ว
เห็นหมดขัวหน่อเลยนะ
โอ้ ป้าหลาย
เออเออ
นี่ เจออีกเลยพี่น้องเลย
ไปทางนี้ต่อ ป้าโทษ
ถ้าว่าเอาไปลายเดียวก็สิไปแบ่งเพิ่นน้ำพี่น้องเอออ้นน้ำเพราะว่าบ้านก็อยู่ทางนี้เลยก็เลย แหวให้เลย อะไรอยากแกงเนาะน้ำไม้สดๆพี่น้องเลย
หาย มาเลาะถ่ายเลยผูก
มาไอ้สิซอยมา
ถ่ายเอาเลยจ้ะเออเออ
มาละ
พี่นอนนี่ เห็นหลายเยอะแยะ
ได้ละ
นั่นแหละนี่
โอ้มันแดงลายเลย
แม่นหมดแดง หมด เนี่ย
กัดหมดละ
เออ นี่นอนนี่ กินน้องน้ำแหละ แล้วค่อยจะจับใส่กระสอบนั่น โยนลงมา เอ้ย
สามหน่อเนี่ยเวลาเม็ดเลยบ่
เด็กห่างเจ้านี่
นี่บ่
นี่นะเออแม่นเบิดแหละนะ นี่เบิ่งนี่น้ำตะลุ่มนี่น้ำ แล้วมางับไปเอาเบิ่งนั้นน้ำ มึงอ่ะ หัน
เอาก่อน
มาอีก เอ้ยไปกินอีกแล้ว นับไปชับมึงนั่นเลย
หมดแล้วบ่ หมดเลยเนาะ
ยัง
ยังใช่บ่ ใส่ หมดแล้ว
เออไปเอาเบิ่งนั่นไง
เออได้ละ
นู่น มันเลยจะไปเอาตัวนี้ มันมีทางเขาปูไปเอาตัวเทิงนะ
ใส่ละ
นะตัวเทิงนะ ขึ้นไปทางนี้ นี่ นี่ไปทาง นี่ นี่ นี่
ใส่ก็
หมดกำก้าอยู่ค่ะ
กินกล้องแล้วกินได้ละ กินไม่ได้ละ เมื่อไรบ่ล่ะ
มันแล้ว
เมื่อเลยเนาะ
มันปิดบ่
น้องพรพี่น้อง ปาดทั่ว หลายเลยพี่น้องเลย เต็มกระเป๋าเลยพี่น้อง อืม โอ้ย
นี่มาแล้ว
เปล่าหากินก็เป็นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าหาบ่เป็นได้ โธ่ ลึกเลยพี่น้อง น้องพรเห็ดแล้วน้องพร นี่บ่ล่ะเมื่อไรบ่ รอยังบริสุทธิ์ป่าเลยพี่น้องนี่ขนาดฮอตก็ได้ครึ่งหนึ่งมันน้องพร
เลย
หาก็ได้ครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องเลย อ้าวพี่น้องหน่อไม้ที่ได้มามาเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> กระเป๋าหนึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวว่าสิปัดข้าเมื่อสิไปแบ่งไอ้อ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะได้แกง แกงกินยามบ่ายเนาะล่ะเนาะ
เลย
น้องพรเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน ว้าเมื่อยนี่ไปเป็นชั่วโมงพี่น้องเลย กินบ่ แบ่งกันไปคนละกล่องเลยเนาะ เอา
ขอบใจเดี๋ยวบอกกระโดด
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเลย เมื่อยบ่ เมื่อย เดี๋ยวจะไปแบ่งไปอุ่นแล้วก็เมื่อในเฮือนเลยพี่น้อง แล้วก็ ในเรื่องน้ำแบ่งกันกินเลี้ยงน้อย ได้เลยสองสามหมอเนาะ น้องพร เมื่อได้ของเฮียน
เขาเรื่องหน้าเลย
เขาแล้วหน้าผู้ อ่ะให้ไป สามสี่สิบบาทเลยพี่น้องไว้ให้เพิ่นไปโรงเรียนเนาะ
ขอบคุณเลยว่ากระโดด
ไว้ไปโรงเรียนเฮียนโรงเรียนเขาเลยผมมีเงินซื้อกิน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลย สบายดีพี่น้อง